เปิดรายชื่อทีมคว้าตั๋วลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือกจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ทุกชาติเตะตามโปรแกรมครบจากทั้งหมด เจ็ด กลุ่มในรอบนี้ โดยทำให้ได้ทีม สิบหก ชาติผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแบ่งเป็นเจ้าภาพ ทีมที่ได้โควต้าจากการไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีและแชมป์กลุ่มทั้ง เจ็ด กลุ่ม ซึ่งหนนี้ เจ้าหนูช้างศึก ทีมชาติไทยสามารถพลิกสถานการณ์ในนัดสุดท้ายเก็บ เก้า คะแนนคว้าตำแหน่งแชมป์ของกลุ่ม F ได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายสำเร็จ สรุปทีมที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดีอาระเบียระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เข้ารอบสุดท้ายอัตโนมัติ โควตาทีมที่ได้ไปฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีปี สองพันยี่สิบห้า ซาอุดีอาระเบีย เจ้าภาพ กาตาร์ เจ้าภาพฟุตบอลโลกยูสิบเจ็ด อุซเบกิสถาน เกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย ยู เอ อี ทาจิกิสถาน เข้ารอบสุดท้ายจากการผ่านรอบคัดเลือก จีน แชมป์กลุ่ม เอ เยเมน แชมป์กลุ่ม บี เวียดนาม แชมป์กลุ่ม ซี อินเดีย แชมป์กลุ่ม ดี ออสเตรเลีย แชมป์กลุ่ม อี ไทย แชมป์กลุ่ม เอฟ เมียนมา แชมป์กลุ่ม จี สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายจะจัดขึ้นที่ประเทศซาอุดีอาระเบียในช่วงระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยจะหาอีก แปด ชาติเป็นตัวแทนของทวีปเอเชียไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีที่ประเทศกาตาร์ต่อไป